สวัสดีค่ะ ช่วงพี่ขวดเข้าครัววันนี้นะคะ เราจะมาทำเมนูข้าวหน้าไก่กันค่ะ เมนูนี้ก็เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะคะ สิ่งที่เตรียมในวันนี้ก็จะมีสันในไก่ค่ะ เห็ดหูหนู กระเทียม ต้นหอม แป้งมันฮ่องกง แป้งข้าวโพด แค่นี้เองค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันได้เลยค่ะ วันนี้เราใช้ไก่ในส่วนของสันในนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบส่วนอื่นจะใช้เป็นอก หรือว่าจะใช้เป็นสะโพก ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบเลยนะคะ สามารถทานได้ทุกส่วนเลยสำหรับข้าวหน้าไก่นะคะ ให้เราหั่นเป็นลักษณะหั่นเต๋านะคะ วันนี้เราทำเยอะเลยนะ หนึ่งกิโลนะคะ ไก่ที่เห็น ถ้าเกิดว่าเป็นส่วนของสันในเนี่ย เขาก็จะนุ่มนิดนึงนะคะ ก็แล้วแต่ความชอบบางคนชอบแบบมีมันนิดนิดนึงก็สามารถใช้ในส่วนของสะโพกได้ค่ะ เราก็จะมาเริ่มทำการหมักไก่กันก่อนนะคะ ไก่ที่เราใช้วันนี้ หนึ่งกิโลค่ะ ก็จะใช้น้ำตาลทราย สองช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยซอสปรุงรสฝาเขียว สามช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วขาว สามช้อนโต๊ะเช่นกันค่ะ ซอสหอยนางรมค่ะ สามช้อนโต๊ะเช่นกันนะคะ ตรงนี้อาจจะดูเหมือนกับว่าบางคนกลัวว่าจะเค็มไปหรือเปล่า แต่ตรงนี้คือเราหมักไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะต้องไปทำการตุ๋นเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ รสชาติเขาก็จะอ่อนลงแล้วเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องปรุงเพิ่มแล้วก็ได้ค่ะ ตามด้วยน้ำมันงานะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ หรือว่าตรงนี้นี่ใครที่จะชอบหอมๆจะใส่เพิ่มมากกว่านี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ พริกไทยป่นตามชอบเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราใส่แป้งมันฮ่องกงลงไปประมาณ สองช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีแป้งมันฮ่องกงสามารถใช้เป็นแป้งมันหรือว่าแป้งข้าวโพดแทนก็ได้นะคะ แล้วก็ให้เราทำการคลุกเคล้าได้เลยค่ะ ตัวแป้งมันฮ่องกงเนี่ยเขาจะแตกต่างจากแป้งมันธรรมดาตรงที่ว่าแป้งมันฮ่องกงเขาจะทำมาจากมันฝรั่งนะคะ มันก็จะเพิ่มความนุ่มให้กับเนื้อไก่ ตรงนี้ก็คือขึ้นอยู่กับเราเลย ถ้าเกิดว่าไม่มีก็ใช้แป้งมันธรรมดาหรือว่าแป้งข้าวโพดก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เมื่อคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็ให้เราแรปไว้ก่อนค่ะ ใครไม่มีแรปนะคะ หาฝามาปิดก็ได้นะ หรือว่าจะหาถุงมาใส่ไว้ก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำไปหมักไว้ในตู้เย็นนะคะ ช่องธรรมดานี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาเขาไปพักไว้ในตู้เย็นหนึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็กลับออกมาทำกันได้เลยค่ะ ระหว่างรอหมักไก่นะคะ เดี๋ยวเราก็มาเตรียมเครื่องปรุงอื่นๆกันนะคะ วันนี้เราก็จะมีเครื่องเคียงนะคะ เป็นต้นหอม เราก็จะจัดให้สวยงามสักนิดนึงนะคะ เห็นไหมเวลาที่เราไปทานตามร้านเนี่ย ต้นหอมเขาจะเป็นแบบ หยิกๆ ม้วนๆนะคะ บางทีเราก็สงสัยเนาะว่าทำไมเขาถึงม้วนนี่นะคะ ก็เลยมาถามคุณตาที่บ้าน คุณตาบอกว่าให้ทำแบบนี้ง่ายๆเลยเนี่ยให้เอามีดกรีดแบบนี้นะคะ กรีดเขาเป็นเส้นๆเนี่ย เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้แช่ในน้ำเปล่าเย็นจัดแบบนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเขาจะม้วนเองนะ มาดูกันอีกทีนึงนะคะ ก็คือทำแบบนี้ค่ะ กรีดลงมาแบบนี้ได้เลยนะคะ คือจริงๆแล้วข้าวหน้าไก่สูตรที่เราทำวันนี้นะคะ ก็จะเป็นสูตรโบราณค่ะ เพราะว่าคุณตาทำให้ทานตั้งแต่เด็กๆนะคะ แล้วก็ตอนนี้คุณตาก็เสียไปแล้ว แต่ว่าเราก็จำสูตรไว้ได้อยู่นะคะ เพราะเมื่อก่อนเนี้ย ถ้าใครที่อายุเยอะๆอาจจะเคยได้ยินนะ ข้าวหน้าไก่สูตรราชวงศ์นะคะ อันนี้ก็คือของเราก็คือตามนั้นแหละค่ะ แต่ว่าก็ไม่ใช่ของร้านดังเขาหรอกเนาะ เป็นสูตรของบ้านเราเองค่ะ ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆ แล้วตรงนี้ก็เป็นทริคนิดนึงนะคะ คือถ้าเราทำทานเองไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ก็ได้เนาะ แต่ว่าเพื่อความสวยงามนะ เนี่ยมันก็จะเป็นฝอยๆแบบนี้นะคะ แล้วเราก็มาซอยเห็ดหูหนูกันค่ะ บางคนอาจจะไม่ชอบทานเห็ดหูหนูนะคะ จะใส่เป็นเห็ดหอม หรือว่าจะใช้เป็นเห็ดฟางก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อร่อยเหมือนกันเลย แล้วเราก็มา สับกระเทียมเตรียมไว้นะคะ พริกเขียวค่ะ อันนี้นี่เราก็มีไว้แค่ตัดเลี่ยนนิดนึงนะคะ ใครจะไม่ทานก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ ไม่เป็นไรค่ะ ตอนนี้ก็คือครบชั่วโมงแล้วนะคะ แล้วเราก็เตรียมเครื่องปรุงทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะ วันนี้เราใช้ไก่หนึ่งกิโลนะคะ ก็เลยใช้น้ำมันเยอะหน่อยค่ะ ตามด้วยกระเทียมค่ะ ไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อนจัดนะคะ สามารถนำลงไปผัดได้เลยค่ะ อันนี้เราก็เจียวแค่พอหอมๆก็พอนะคะ ไม่ต้องให้เขากรอบเป็นสีเหลืองทองแบบนั้นนะคะ อืม กลิ่นกระเทียมหอมมากๆเลยค่ะ อันนี้อย่างที่บอกนะคะ วันนี้เนี่ยคือเราใช้ไก่หนึ่งกิโล ถ้าเกิดว่าใครที่ใช้ไก่น้อยกว่านี้ก็สามารถปรับเพิ่มลดอัตราส่วนเครื่องปรุงได้นะคะ หรือว่าถ้าใครทานเค็มทานหวานน้อยกว่านี้ก็คือทุกอย่างสามารถปรับเพิ่มลดได้ เอาในอัตราส่วนที่เราชอบนะคะ พอดูว่ากระเทียมเริ่มเหลืองนะคะ ก็ให้เรานำไก่ลงได้เลยค่ะ เราก็จะผัดไก่ให้สุกเลยนะคะ พอดูว่าไก่ใกล้จะสุกนะคะ ก็ให้นำเห็ดหูหนูที่เราซอยไว้ลงได้เลยค่ะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ เมนูข้าวหน้าไก่เนี่ยเป็นเมนูที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆด้วยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราเติมน้ำเปล่าลงไปได้เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครมีเป็นน้ำซุปก็ใช้น้ำซุปได้นะคะ กะว่าให้พอท่วมๆไก่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องใส่แป้งข้าวโพดลงไปอีก เขาก็จะมีความเหนียวขึ้นนะคะ อย่างวันนี้เนี่ยที่เราใช้ไก่หนึ่งกิโล เราก็จะใช้น้ำเปล่าประมาณหนึ่งลิตรค่ะ ทีนี้เราก็ตุ๋นต่อเขาแบบนี้นะคะ ต่อไปสักประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ เพราะว่าไก่เนี่ยเขาจะได้คายความหวานออกมานะคะ ก็จะทำให้น้ำราดหน้าไก่ของเราเนี่ยหวานขึ้นแล้วก็อร่อยขึ้นด้วยค่ะ ด้วยความที่เราใช้เป็นน้ำเปล่านะคะ วันนี้เราก็จะเพิ่มรสชาติให้เขานิดนึงด้วยซุปก้อนค่ะ ก็ใส่ลงไปได้เลยค่ะ หนึ่งก้อนนะคะ เสร็จแล้วก็เคี่ยวต่อไว้แบบนี้เลยค่ะ พอเราตุ๋นจนเดือดขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะ ให้เราใส่ซีอิ๊วดำลงไปเล็กน้อยเพื่อแต่งสีนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะมากนะ เดี๋ยวมันจะดำแล้วไม่สวยนะคะ เนี่ยเราก็ใส่ไปประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จแล้วให้เราปรับเป็นไฟกลางแล้วก็ตุ๋นต่อไปค่ะ ตอนนี้ก็กำลังได้ที่ดีแล้วเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถชิมรสชาติได้เลยว่าได้ตามที่เราต้องการไว้หรือยัง แต่ว่าอย่างที่บอกนะคะ ที่เราปรุงรสชาติไว้เมื่อกี้เนี้ย ก็จะได้รสชาติแบบอร่อยกำลังดีพอดีเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็เตรียมใส่แป้งข้าวโพด ก็คือเอาแป้งข้าวโพดไปละลายน้ำนะคะ แล้วก็ค่อยๆทยอยใส่นะคะ เราจะใส่ไปสัก สองช้อนโต๊ะก่อนค่ะใส่ปุ๊บให้เรารีบคนเลยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันกอดกันเป็นก้อนแล้วมันจะไม่น่าทาน ความเหนียวก็คือขึ้นอยู่กับเราเลยนะคะว่าเราชอบให้เหนียวขนาดไหน คนไปสัก สองสาม นาทีก่อนนะคะ ให้ดูก่อนว่าเขาเหนียวได้ที่ดีหรือยังค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะใส่ไปอีกสักนิดนึงนะคะ แล้วก็จะใส่อีกสักสองช้อนโต๊ะค่ะ นะคะ แล้วก็รีบคนเหมือนเดิมค่ะ นี่นะคะ ของเราจะเอาเหนียวประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวก็เตรียมเสิร์ฟใส่จานได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูข้าวหน้าไก่ อันนี้อาจจะไม่ใช่สูตรราชวงศ์นะคะ เป็นสูตรคุณตาเราเองนะคะ คือบ้านของเราเองนี่แหละทำทานกันประจำนะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆแต่อร่อยมากๆค่ะ ลองทำกันดูนะคะ
อย่าลืมกดติดตามช่องพี่ขวดพาเที่ยวเพื่อชมคลิปใหม่ๆกันได้นะครับ ขอบคุณครับ